ตอนนี้ครูชินคนธรรมดาเด้อครับเอ่อกะสิพามายามเบ็ดเด้อครับ ตอนนี้เบ็ดหลังแรกอยู่หม้องนี้นะครับนี่ หน้าเด้อครับเดี๋ยวเบิ่งหน้าก่อนว่า มาจังได ที่หน้า นี่ของใส่ป่าครับ เดี๋ยวสิพามาเยี่ยยามเบ็ดเลยครับหลังแรก มันจะมันมันจะดึงอยู่ด้วยครับนี่ ที่มีปลาติดป่ะมึงด้วยครับ นี่ขั้นเบ็ด บ่ถือเด้อครับอ้าวเอาไปเบื้องหลังต่อไปครับ หลังแรกบ่ถือ มาเบื้องหลังที่สอง แต่นอนหลังที่สอง หลังเบ็ด ถือกอยู่ด้วยครับได้ปลาข้อน้อยครับนี่ นี่ได้ปลาข้อน้อยนะครับ ถือกเบ็ด ว่าย หลุดจ่อยครับ หลุดแล้ว จะเอามันมา กระโดดไปแล้วครับ ได้ปลาข้อน้อย ข้อน้อยก็หลุดแล้วล่ะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังที่สามก่อน ครับนี่หลังที่สามเส้น ห้ามลึก คือบ่เนาะมัน ที่สามเป็นไงเป็นตะถือปลาคอใหญ่บ่ครับ อืม บ่ถือเลยครับ เบื้องหลังที่สี่ ใส่สลับกันอยู่ สิจะถือปลาบ่ครับ เบิ่งเอาบ่ถือเด้อครับเนี่ย ให้เบิ่งหลังที่ห้าครับ ยามเบ็ด หลังที่ห้าครับก็บ่ถือครับอยู่นั่น เบิ่งหลังที่หกครับ หลังที่หกเป็นไงเนาะคนอยู่ ที่หกก็บ่ถือเด้อครับ แม่เบิ่งก็ฮู้แล้วนะครับว่าที่บ่ถือ ที่เจ็ดเป็นจั่งใดเนาะ คือบ่ นี่หลังที่เจ็ดครับ ถือบ่เนาะมอง จับ ที่เจ็ดก็บ่ถือครับ ที่แปดก็บ่ถือนะครับ ที่เก้าเป็นยังไงเนาะ ที่เก้าก็บ่คือนะครับ น่าสิอยู่ไกลคลองนะครับนี่คลอง ไปขึ้นแม่นคลองเลยครับหุ่นน้ำคลอง โอ้ เต็มเลยนะครับ ไป นี่ฝายด้วยครับ ฝายขาด อ่าหลัก ท่าน นี่ก็น่าสิบ่ถือครับ คันนี้เป็นไงเนาะคันนี้ก็บ่ถือครับนี่มันน้ำไหลพอดีเลย อีกคันหนึ่ง นี่โอ้ถือปลาอยู่ครับ มันบ่ขยับ ปลาคอน้อยอีกแล้วครับนี่ ให้ปลาคอน้อย ถือปลาคอน้อยอีกนะครับ ไปให้เบิ่งหาไหนมันบ่ คือบ่ อันนี้ก็บ่ถือครับ ไปลึกๆ หลังนั้นก็ มีปลาคอน้อยอยู่ครับ ผมสิถือปลาคอน้อยอีกแล้วครับ อืม หลังนี้ก็สิได้ปลาคอน้อยอีกแล้วครับเนี่ย นี่ปลาคอน้อยถือ แต่ปลาคอน้อยๆเนาะกินเบ็ด อย่างมันนี่ตรงนี้ มันก็ถืออยู่ด้วยครับ คือบ่ แต่คือบ่ อันนี้บ่ถือแล้วครับ คันเบ็ด ไป มายามเบ็ดหลังต่อไปนะครับหลังนี้ก็บ่ถือแล้วครับนี่ มาถือเขาก็บ่เบิ่งครับ ถือปลาจังเบิ่งเดี๋ยวสิมายามอีกรอบอยู่ หลังนี้ก็บ่ถือเลยครับ แต่ว่าผักบุ้งยอดงามงามครับ บ่ได้กินปลาสิกินผักบุ้งนี่แหละครับ เดินหน้าเขาด้วยครับ บรรยากาศหน้าเขา หน้าเขางามๆเบื้องหลังนี่เป็นยังไงเนี่ย หลังนี้ก็บ่ถือเลยครับ นี่ใส่ ใส่ไว้ ทำจุดไว้ ตื่น ไม่ได้ใส่เลยครับ ใส่รอบหน้าเลย คุณมาก่อนยืมอยู่ ต้นตาล มีมังน้ำขังนิดหน่อยด้วยครับนี่ว่า เป็นแต่บ่มีปลาแต่ก็ใส่ลองเบิ่งเพื่อมันมีน้ำครับเพื่อได้ปลา พยายาม เป็นยังไงคือบ่ อ่าอีปูครับ ได้อีปู ตรงนี้เด้ ว่าจังได <coughs> เดี๋ยวบ่คือครับ บ่ติด พี่ตัวความหวังของเฮาเบิ่งดู อันนี้ มันจะถือบ่ จะได้บ่ได้ปลาครับ สิได้ปลาข้อน้อยสองตัวอยู่นั่น ในนอกคันนี้ อันนี้ก็บ่ถือเลยครับ คันหนึ่ง คันนี้ก็บ่ถือ ถือแล้วก็สิ ได้เก็บยอดผักบุ้งแล้วเด้อครับนี่ นี่ผักบุ้งยอดบางงามเลย สิได้กินผักบุ้งแล้วครับนี่ นี่ ผักบุ้งยอดบางงามเลย นี่คันหนึ่ง คือครับ เป็นยังไงอยู่นี่ก็บ่คือ อยู่นี่ก็บ่คือแล้วครับ อยู่นี่คือจังติ่งๆเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันนะครับ ขั้นติ่ง ปลา ติดปลาอยู่ครับ นี่แต่ปลาข้อหน่อย ข้อหน่อยอีกแล้วครับ นี่ ข้อน้อย เดี๋ยวจะมาปลดเอาเด้อครับ ตัวหน่อยอยู่ อีกคันหนึ่ง คันนี้ก็บ่ติดนะครับ อ๋อ สรุปแล้วได้สามตัวนะครับปลาค่อน้อยที่จริงได้สี่ตัวหลุดตัวหนึ่ง อ่า ก็สิเหลือสามตัวนะครับ อ่าก็สิเอาไปปนกับพอได้ปนอยู่ด้วยครับยามเบ็ดรอบค่ำด้วยครับ อ่าหลังนี้คือจังสิเถียกนี่แหละครับเพราะว่ามันเกี่ยวอยู่ เกี่ยวก้อนหญ้าครับ นี่ ว่าสิตัวใหญ่บ่ได้ครับ สิยามให้เบิ่ง หรือว่าจังใด ครับ ปลาคอหรือเปล่านะ เอาขึ้นไปนะครับ ตัวปลาแล้วครับ นี่ได้ครับนะ ขึ้นมาแล้วลากขึ้นมาแล้ว หลังนี้ได้ตัวใหญ่เติบอยู่ด้วยครับเนี่ย ปลาคอใหญ่เติบอยู่ตัวนี้ วัตถุเท้าเพราะดำมีดนี่แหละครับเนี่ย โอ้ยยามแดงในหมานตัวนี้ ดึงหญ้าขึ้นมานำเลย นะครับ ปลาคอตัวนี้ใหญ่อยู่ด้วยครับ เดี๋ยวไปเอาสวิงก่อนครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ย่างกันยากครับ สวิงใส่ไปนะ ปุ๊บ อะไรปลาคออะไรได้ครับลืมเอาไอ้นั่นมาครับเลยใส่สวิง เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้อีก ตัวนี้เป็นยังไงลังนี่บ่คือเด้อครับ บ่ถือ ไปเบิ่งหลังทางนี้ หลังนี้ก็จังติ่งๆนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ต้องดึงขึ้นเบิ่ง เพื่อมีปลา บ่ติดเด้อครับเอาไว้ ไหนบ่ติดก็เอาไว้ก่อนเด้อครับ ไว้รอบหลังเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามายามอีกครับ เพราะว่าที่ใส่เรามีน้อย ขยับไปทางอื่นบ่ได้ หลังนี้เป็นไงเนาะ หลังนี้ก็ซื่อๆครับบ่ติด ไป ยามไปเรื่อยๆครับ นี่มันแปลนเป็นไงคือว่า อันนี้ก็ท่านนี้ นี่เด้อ น้ำไหลลงเป็นยังไงเนาะ คือว่า อันนี้ก็ท่านนี้ จิตงานยังอยู่อยู่ เบิ่งมองอย่างนี้นะ คืออยู่ได้นะมึง นี่นะครับ อ๋อนี่ปลาข้อหน่อย น้อยติดมา เว้นก็สิเอาไปคือกันนะไปผสมกันนะครับ นี่ ข้อหน่อย ข้อใหญ่เติบนะครับ ลืมเอาแนวใส่มาครับ ก็เลยว่าถ้าได้ปลาข้อใหญ่ก็ สิเอาสวิงตักเอา ย่านมันอันนี้ ย่านมันหลุดเพราะว่าเบ็ดเส้นหน่อยนะครับ เชือกเชือกเบ็ดหน่อยได้ตัวใหญ่นี่มัน ย่านมันขาด อืม เอาไปยังสี่เลยนะครับ สองตัว ครับ คอหน่อยกับคอใหญ่ คอหน่อย คอใหญ่นะครับ คนก็สิได้อีกตัวนึง คอ สี่หกนะครับ เป็นไง มันคือยังนั่นได้กินนะครับเอาอีก โอ้ เนื้อหล่อน เป็นไรเนาะตัว ข้อหน่อย อยู่อยู่ ข้อหน่อยยังอยู่อยู่ด้วยครับเนี่ย ครับปลาข้อหน่อย สรุปแล้วก็ได้ปลาคอด้วยครับได้สี่ตัวด้วยครับ ตัวพ่อเท้าๆนี่ตัวหนึ่งนะครับตัวใหญ่เติบอยู่ เปิด เปิดไฟส่องให้เบิ่งครับ นี่ ปลาคอตัวนี้ประมาณดามมีดด้วยครับตัวซ้ำดามมีดอันนี้ก็น้อยๆลดลดลังกันไปด้วยครับ นี่ในสี่ตัวเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิมายามอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามด้วยครับกดแชร์กดไลค์นะ สวัสดีครับ